อรุณสวัสดิ์ค่ะเพื่อนๆน้อยทำสวนจ้า สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆนะคะ ชาวรักการปลูกทุกท่านทุกคนนะคะ วันนี้น้อยพามาดูฝั่งนี้ค่ะฝั่ง นี่ฝั่งทางทิศตะวันตกของบ้านนะคะ ก็จะมี น้อยหน่าเพชรปากช่องสวยๆต้นโตๆนะคะ สูงกว่ากำแพงเยอะแล้วค่ะ นี่ ติดดอกหลายช่ออยู่นะคะ ติดดอกหลายช่ออยู่ มองเห็นไหมคะ แต่ก็มีช่อข้างในอีกหลายช่ออยู่นะคะเพื่อนๆไม่รู้ว่า จะจับลูกให้เราหรือเปล่านะคะ ก็รอชมอุ้ยมีลูกนึงนะเห็นแล้วแหละ แต่เพื่อนๆมองไม่น่าจะเห็น เดี๋ยวรอให้ติดลูกก่อนแล้วน้อยจะพามาดูนะคะ นี่อยู่ตรงนี้ก็มี เขาเรียกอะไรอะเนี่ย เถาๆเนี่ยเขาเรียกอะไรอะ เขาเรียกอะไรเนาะ จำชื่อไม่ได้เนี่ยเขาเรียกอะไรเนี่ย ผักที่มีเป็นลูกๆเป็นฝักๆนะคะเพื่อนๆคล้ายๆฝักคล้ายๆฝักขจรนะคะ มันจะมีรสฝาดๆหวานๆเขาเรียกอีหยัง จำไม่ได้ <laughs> เพื่อนๆรู้จักไหมคะนี่ ตำหยานค่ะตำหยานแม่เรียกตำหยานว่ากินอร่อยน้อยชอบ แล้วก็นู่นก็มี ย่านางค่ะย่านางนะคะย่านางก็ อยู่กับตำหยานไปนะคะ ตรงนี้น้อยก็ไม่อดนะคะสำหรับย่านางเนาะก็เขาก็เลื้อยเขาก็ งอกมาเรื่อยๆนะคะ เป็นเถาเป็นหน่อขึ้นมาเรื่อยๆพันไปเรื่อยนะคะ เราก็ได้มีได้เก็บกินตลอดนะคะอ้าว เนี่ยน้อยพามาดูอ้อยอย่างนี้นะคะอ้อยดามอริชาร์ดนะคะ ที่ปลูกไว้กับผักกูดนะคะ ก็สูงแข่งกันเลยค่ะผักกูดก็นี่นะคะ ยาวเป็นเมตรเลยค่ะ นะคะ น้อยก็ไม่ได้มาตัดแต่งเขาเลยนะคะเพื่อน ถ้าเราตัดแต่งเราจะได้กินยอดกิน ใบเขาเรื่อยๆนะคะสำหรับผักกูดนะคะน้อยก็ไม่ได้มาฝั่งนี้เลยเพราะว่ายุ่งกับการปลูกอ้อยทางด้านหน้าบ้านนะคะ อันนี้ก็อ้อยเมอริชาร์ดนะคะ อ้อยเมอริชาร์ดนี่โยกค่ะเพื่อนๆเพราะอะไรโยกเพราะอะไรลำใหญ่แล้วค่ะเนี่ยลำใหญ่ลำใหญ่นะคะเพื่อนๆเห็นไหมที่น้อยปลูกมาเมื่อประมาณ 2-3 เดือนนะคะ ที่ผ่านมาเนาะ3 เดือน ประมาณ3 เดือน 3 เดือน น่าจะประมาณ3 เดือน4 เดือนนะคะ อ่ะเนี่ย ก็เนาะลำใหญ่ๆนะคะเพื่อนๆเห็นไหมลำใหญ่นะคะเนี่ยแล้วเขาโยกค่ะเพราะอะไรเพราะว่าน้อยขุดหลุม ตื้นเกินไปค่ะเพื่อนๆนะ การขุดหลุมปลูกอ้อยต้องปลูกลึกๆตามที่ปู่ย่าตายายนะคะ ได้สอนมานะคะ ถ้าเรา ปลูกตื้นๆก็จะโยกอย่างนี้แหละค่ะ เราต้องหาไม้หาเชือกมาผูกมามัดมาค้ำไว้นะคะอ่ะ เดี๋ยว น้อยก็เลยเนี่ยจะปลูกในวงบ่อซีเมนต์เลยค่ะ อันนี้ก็เป็นดินหมักสวยๆนะคะ ที่หมักเอาไว้บ่อนี้หมักเอาไว้ได้ที่ละ เดี๋ยวจะขุดปลูกได้เลยนะคะ นะอันนี้ก็คืออ้อยดำเมอริชาร์ดนะคะ ที่ ปลูกไว้ในล้อรถยนต์นะคะ ล้อเดียวค่ะล้อเดียว อันนี้ตัดขี้เหร่มากเลยเนี่ยไม่ตรงเลย ตัดเบี้ยวตัดขี้เหร่ขึ้นเหนื่อยแล้วคัตเตอร์ไม่คม <laughs> ตัดขี้เหร่มากเลยแล้วก็ นี่นะคะ มีเปลือกอ้อยเปลือก แล้วก็อะไรที่นายตัดมาเมื่อกี้อ่ะผักกูดก็ตัดหั่นๆแล้วก็มา หมกเอาไว้เพื่อที่จะให้เขาเป็นปุ๋ยให้กับต้นอ้อยต่อไปนะคะ อ่ะอันนี้ก็คือใบอ้อย แล้วก็ใบตูนใบโชนออดิบ แล้วก็มาสับๆเดี๋ยวจะทำเป็นปุ๋ยนะคะ มีเยอะค่ะตูนโชนออดิบ ต้นใหญ่นะคะแล้วก็สับมาทำปุ๋ยอ่ะนี่นะคะ คือดินหมักนะคะเมื่อกี้ในขุดออกมาค่ะเพื่อนๆอ่ะเดี๋ยวนะคะ จ้าเมื่อกี้น้อยขุดดินออกมา แล้วก็ นำออกไปแล้วทีนี้ก็เดี๋ยวจะ ให้ดูดินข้างล่างค่ะ นี่ ก็จะสีส้มแบบนี้นะคะเป็นดินสีส้มค่ะ เหนียวเมื่อเจอน้ำแข็ง เมื่อไม่โดนน้ำนะคะ ก็ต้นไม้ไม่ชอบค่ะแบบนี้ น้อยก็เลยต้องปรุงให้เขานิดนึงนะคะ ด้วยจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง อันนี้เป็นก้นสุดนะคะขุดลงไปลึกนะคะ ราดลงไปเลยค่ะ เรามีเยอะนะคะ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงทำง่ายนะขยายเอาไว้เยอะค่ะ แล้วก็นี่จ้ะอันนี้ก็ขยายเอาไว้เยอะค่ะสำหรับกากน้ำตาEM ค่ะ EM ประมาณ1แก้วอย่างละประมาณเกือบแก้วนะคะ ถ้าแก้วใหญ่ก็ไม่ถึงแก้วถ้าแก้วเล็กก็1แก้วจ้ะง่ายๆนะคะ อันนี้ก็เป็น ใบอ้อยเปลือกอ้อยแล้วก็มีตูนโชนนะคะแล้วก็มี ผักกูดค่ะสับๆหั่นๆนะคะเอาใส่ลงไปจ้ะ เปลือกผลไม้ เปลือกหอม เปลือกกระเทียม ลองกองเงาะ ถั่ว นะคะ ผักต่างๆนะคะ ที่เรา หั่นแล้วก็หั่นทิ้งที่เหลือจาก ทำอาหารในครัวเรือนนะคะ หรือว่าเป็นเศษข้าวเศษอาหารก็ได้ทั้งนั้นนะคะ ใส่ลงไป คลุกเคล้านิดนึงนะคะ ถ้าเพื่อนๆ มีขี้วัวนะคะ หรือ ขี้ไก่นะคะ ก็โรยลงมาได้เลยสำหรับน้อยคือน้อย มีขี้วัวแล้วก็ขี้ไก่ที่ หมักกับใบไม้สดใบไม้แห้ง แล้วก็เป็น กล้วยนะคะ ใบตองนะคะ ทั้งก้านทั้งใบเลยค่ะ น้อยก็หั่นแล้วก็ เนี่ยค่ะหมักเอาไว้จ้ะ นะคะ หมักเอาไว้แล้วก็มาใส่ นี่นะคะ หญ้าแห้งอะไรด้วยก็ใส่ลงไปเลยค่ะ แล้วก็ใส่อันนี้ลงไปอีกทีหนึ่ง เสร็จแล้วก็ ใช้เสียมนะคะ กดลงไป ใส่ตัวนี้อีกทีหนึ่งนะคะ พอแล้ว เอาเศษลงไปให้หมดนะคะ เอาเศษลงใส่หลุมลงไปให้หมดเสร็จแล้วค่ะแซะด้านข้างค่ะ เพราะว่าด้านข้างเราเป็นดินหมักใช่ไหมคะ เป็นดินที่เราหมักเรียบร้อยแล้ว แซะด้านข้างมาปิดเลยค่ะ อันนี้เป็น ลูกมะพร้าว ที่น้อยใส่ลงไปตอนนี้ก็ นี่ ใส่ลงไปทั้งลูกเลยค่ะ เพราะว่าหมักเอาไว้นี่ก็เปื่อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเอาออกก่อน ตัวใหญ่มากเลยค่ะ <laughs> เขาเรียกตัวอะไรเราไม่กล้าจับ เนี่ยด้วงใช่ไหมคะ ด้วง เนี่ยน้อยหมักเอาไว้หลายรอบเขาก็จะมีด้วงเยอะเลยค่ะ ตอนน้อยตักออกเมื่อสักครู่นี่ก็มีเป็น 6-7 ตัวนะคะ ก็ให้เขาอยู่ย่อยไป ให้เขาช่วยย่อยนะคะ นี่ เรียบร้อยค่ะ เดี๋ยวเราก็จะนำอ้อยมาปลูกได้เลยนะคะ ถ้าเราทำแบบนี้เนาะ สามารถที่จะปลูกอ้อยด้านบนได้เลยนะคะ เห็นไหม ลงลึกลงไปอย่างนี้ วงบ่อเขาก็จะช่วย กันลมนะคะ กันลมมาตีโคนให้โยกนะคะ พอเราปลูกเสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็หาเสานะคะ แล้วก็มัดเชือกกับ ต้นอ้อยอีกครั้งหนึ่งนะคะ เมื่อต้นอ้อยโตได้ที่เนาะ ตอนเล็กๆก็ยังไม่ต้องมัดนะคะ ยังไม่ต้องอะไร เพราะว่าเขายังไม่มีน้ำหนักพอที่จะโอนเอ็นได้เนาะ อ่ะ เดี๋ยวน้อยพาไปดูพันธุ์อ้อย ด่างมาเลนะคะ ว่า โตพอที่จะนำมาลงวงบ่อได้หรือยังนะคะ และนี่ก็คือพันธุ์อ้อยด่างมาเลนะคะ ที่น้อยชำไว้ในกระถางนะคะ ก็1ท่อนนะคะ ท่อนพัน1ท่อนก็มีทั้งหมด5ตานะคะ ก็งอกออกมา4ตานะคะ4ต้นนะคะด้วยกันเนาะ ก็เดี๋ยวน้อยจะตัด เป็น2ท่อนนะคะ ท่อนละ2ต้นเนาะ ก็จะปลูกในวงบ่อซีเมนต์นะคะ ทั้ง2บ่อนะคะ บ่อละ2ต้นก็พอเนาะ ก็จะได้ให้เขา โตลำใหญ่ๆนะคะ ถ้าเราปลูกไปทั้ง4ต้นอย่างนี้เขาก็จะแย่งกันนะคะ จะแย่งอาหารกันเนาะ ก็จะลำเล็กนะคะ นี่เดี๋ยวให้เขาโต ตอนนี้ก็โตประมาณ 15-20 เซนได้นะคะ เดี๋ยวรอให้เขาสัก 40 เซนละนะคะ เนาะ สัก 15-20 วันนะคะ น้อยก็จะนำไปลงวงบ่อนะคะ ที่ได้เตรียมไว้นะคะ เนาะ เดี๋ยวก็รอดูกันว่า อ้อยด่างมาเลนะคะ จะมีลำที่สวยงามแค่ไหนนะคะ เนาะ เดี๋ยวน้อยจะปลูกแล้วก็จะพามาอัปเดตเรื่อยๆนะคะ ไปแล้วค่ะ วันนี้ก็ขอขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆน้องๆนะคะ ที่รักการปลูกทุกท่านนะคะ ก็ขอให้ทุกคนมีความสุขกับการปลูกในสิ่งที่ตัวเองชอบนะคะ ไม่ว่าจะเป็นพืชผักผลไม้ ไม้ประดับไม้มงคลต่างๆนะคะ ก็ถ้าได้ปลูกได้ดูแลแล้วเราก็จะมีความสุขนะคะ ก็ขอให้ทุกคนมีความสุขสุขภาพแข็งแรงนะคะ คิดหวังสิ่งใดก็ขอให้สมดังใจปรารถนานะคะ ไปแล้วจ้า สวัสดีค่ะ